เตรียมตัวออกเดินทางได้ ใครจะไปยกมือขึ้นค่ะ วันนี้จะพาออกนอกประเทศค่ะ ประเทศข้างๆค่ะ ก็ติดกับสเปนแล้วก็ติดกับฝรั่งเศสค่ะ เป็นประเทศอันดอราค่ะ ประเทศนี้จะอยู่กลางหุบเขาค่ะ อยู่ระหว่างฝรั่งเศสแล้วก็สเปนค่ะ ใช้เวลาขับรถไม่นานค่ะ ใช้เวลาขับรถก็2ชั่วโมงกว่าๆค่ะ แต่ว่าต้องผ่านอุโมงค์ อุโมงค์นี้เป็นภูเขาค่ะ ทะลุภูเขาไป เขาทำเป็นอุโมงค์เนาะ ก็เหมือนเราทะลุมิติมาอีกมิติหนึ่งนู่นเนี่ย พูดเข้าไปเรื่อยไป ก็ขับมาเรื่อยๆค่ะ ก็วันนี้ท้องฟ้าครึ้มค่ะ แล้วก็ฝนตกตลอดทางก็แต่ว่าตกไม่แรงค่ะ ก็ขับมาอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ วันนี้มีแสงแดดแต่ว่าก็หนาวค่ะ ดีที่ว่าเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยค่ะ อันนี้เราก็มาหยุดพักค่ะ เพื่อที่จะทานน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็กิน กาแฟสักหน่อยค่ะ พอกินเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ออกเดินทางค่ะ ก็ขับมาสักพักหนึ่งก็ มาเจอทางเข้าค่ะ ก็ทางเข้า <laughs> มาเจอทางเข้าของหมู่บ้านค่ะ เขาทะลุหมู่บ้านมาไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ตลอดเส้นทางก็จะมีฝนตกตลอดค่ะ แต่ว่าตกไม่แรงค่ะ แล้วก็ถนนเราก็ต้องค่อยๆขับค่ะ เพราะว่าถนนมันเป็นอ้อมของภูเขาค่ะ แล้วด้านข้างมันก็จะเป็น เหวหรือว่าเป็นหุบเขาค่ะ เราก็เวลาเราขับเราก็ต้องระวังหน่อยค่ะ แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นเส้นทางค่ะ หมอกลงเยอะค่ะ พอขับมาสักพักหนึ่งเราก็มาเจอด่านตรวจค่ะ เป็นด่านตรวจ คนเข้าเมืองค่ะ ที่เราจะต้องข้ามมาอีกประเทศหนึ่งค่ะ พอตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผ่านมาได้ดี แล้วก็ ข้ามมาประเทศที่เราจะมาค่ะ ก็คือตรงนี้คือประเทศอันเดอราค่ะ เป็นประเทศที่อยู่กลางหุบเขาค่ะ เวลาเขา คนจะมาเล่นหิมะกัน หรือว่ามาเล่นสกีเขาก็จะมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าไม่ไกลจาก ที่อยู่เท่าไหร่ไม่ไกลจากตูลูสค่ะ ใช้เวลาขับก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆค่ะ วันนี้มาถึงก็เจอละอองหิมะค่ะ ก็อากาศหนาวเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นประเทศกลางหุบเขาเนาะ มาซื้อของที่นี่ถูกค่ะ เพราะว่ามันปลอดภาษีทุกอย่างค่ะ เราก็เดินดูของนู่นนั่นนี่นี่นั่นเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เตรียมตัวกลับค่ะ เพราะว่าตั้งใจมาซื้อของอย่างเดียว เพราะว่าซื้อของที่นี่ถูกค่ะ ทุกอย่างปลอดภาษีหมด ถูกกับที่ฝรั่งเศสมากมายเลยค่ะ ก็เลยมาชอบมาซื้อของที่นี่ค่ะ เพราะว่าใช้เวลาขับรถก็ไม่นาน2ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงค่ะ ขากลับดีหน่อยค่ะ เพราะว่าไม่มีฝนแล้วก็อากาศดีขึ้น แสงแดดก็เริ่มออกค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้กว้างไกลค่ะ ซึ่งต่างจากเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้แทบจะมองไม่เห็นเส้นทางค่ะ หมอกเยอะค่ะ ขากลับก็สบายๆค่ะ ขับรถสบายขึ้นค่ะ แล้วเจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาทักทายกันนะคะ บ๊ายบาย